แล้วพี่น้องฮอดแล้วจุฬามณีสมุทรสงครามรถมาไกลจากแดนอีสาน
วัด นั่ง กว่าสิ
ฮอดก็เมื่อยเอาเรื่องอยู่นั่นแวนี่กว่าสิมาฮอดได้ลงรถได้ก็พากันย่างอิ่มรุมบุบเป็นทางเข้าวัดเพิ่นเนาะทางเข้าก็ยาวเหยียดกว่าสิไปฮอดได้อารมณ์ของคนบ่ทันได้เคยมาสิออกตื่นตาตื่นใจอยู่เนาะก็ว่าแม่นเดินพรมแดงอยู่เดะเนาะมีผู้คนมาร่วมเดินพรมแดงกันหลายอยู่บ้านเพิ่นก็สิเคยมาอยู่ดอกเนาะสิพากันย่างเข้าแบบปกติแต่ว่าผู้ขานี่แหมคือสิบ่ปกติธุระหยังมาถ่ายเขาย่างก็ย้อนว่าอยากให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่งได้แยงนำกันค่าแต่ถ่ายคลิปบ่เข้าไปฮอดนำเขาจักเทื่อดอกส่วนฝั่งอีกซ้ายมือของทางย่างเป็นรางวัลใหญ่รางวัลโตสาธุเป็นของผู้ขานี่แหมเขาเจ้าก็จัดซุ้มทางเข้าได้ดีอยู่เนาะก่อนจะเลี้ยวขวาเข้าในบริเวณวัดมีพระพุทธรูปตั้งขอเหมาะแค่แมะอยู่ก็บ่แน่ใจว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองบ้านเพิ่นหรือเปล่าหรือจังใดฮอดจุดนี้ก็สิเป็นจุดตู้รับบริจาคบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็ว่ากันไปตู้ทำบุญนู่นนี่นั่นก็คือกันกับวัดอื่นๆทั่วๆไปแล้วเนาะครับก็บ่ต้องคิดหยังหลายยายห่างเนาะขาก็สิบูชาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระก่อนจังสิเข้าไปข้างใน
แปะ ลง นี่ก็สิ ก็ ก็จิ ไท เพิ่นก็ ติ ก็ ก็จิ ก็จิ มา บู หยอด ผู้ แล้วก็ ไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลผู้คนที่เพิ่นเข้ามากันหลายมายุ่มมายั่วอยู่เนาะ
ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ให้ผู้คนเพิ่นได้กราบไหว้บูชาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะครับเพิ่นก็สิคือเฮาคือโตแล้วเนาะครับอาจจะมาจากทางหลวงทางไกลคือกัน
ก็จะ ขอ หลังจากที่ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็เป็นจุดที่ให้เฮาได้ปิดทองพระพุทธรูปต่างๆ
จัก
มีหลวงพ่อหยังแหน่ก็บ่จักนำเพิ่นเนาะผู้ใดจักก็คอมเมนต์มาบอกกันแหน่เนาะครับสังเกตแล้วก็บ่มีเห็นผู้ใดถ่ายคลิปมีแต่ข่อยนี่เนาะอีกอย่างหนึ่งที่ข่อยสงสัยข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งแม่นี่แม่ทางนี่แม่มาเบิ่งกันครับเพิ่นว่าขอนไม้กลายเป็นหินว่าซั่นครับแต่ข่อยก็ยังสิสงสัยอยู่ว่าเพิ่นคือพากันเอาเหรียญไปค้างไว้ขาก็เลยวางนำเพิ่นบ่ฮู้จักความหมายนำเพิ่นก็สาธุเอาล่ะครับส่วนทางนี่สิเป็นเหรียญให้บูชาบ่หรือจังใด
เนาะ ส่วน นี่ เพิ่น ผู้ เพิ่น อืม
บัดใดแท้เป็นเหรียญของมือเนาะครับมีหลายหลุดหลายลายเลยรอบไปอีกเรื่อยๆก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นจุดเช็คอินเนาะครับเพิ่นก็เฮ็ดได้ดีสมซาสมลืออยู่เนาะเป็นเมืองเทพผู้ใจดีราชาแห่งเทพมหาสมบัติวัดจุฬามณีทางนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนที่เข้าไปก็สิถ่ายบริเวณรอบๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อนจะเป็นธรรมะสอนใจประมาณนี้ครับ
ย่าง เนาะ ลา ส่วน ก่อน นี่ก็ ก็สิเหมือนวัดอื่นๆทั่วๆไป
ทางวัดเพิ่นก็สิจัดโซนให้บูชาเหรียญเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจตะเลาะคาตะแยงจักเพิ่นพากันไปฮอดไสเบิดแล้ว
เพื่อ ค่า อ้า
บัดนี้สิพาไปเลาะต่อส่วนทางนี้ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณโนสาธุเอาเนาะสังเกตพวงมาลัยที่เอาไปกราบไหว้ก็จะเป็นสีแดงอ้อยต้อยเนาะครับเป็นความศรัทธาของผู้คนเพราะว่าเพิ่นเป็นองค์แรกแห่งวัดจุฬามณีเพิ่นสิโด่งดังในเรื่องการขอโชคขอลาภขออีหยังก็สิสมหวังสาธุเอาเนาะครับ
สัง ก็สิ และเพิ่นก็สิมีจุดให้เสี่ยงเซียมซีได้อยากรู้ความหมายของเซียมซีดอก
ก็บ่ ตรงๆเลยก็อยากได้เลขเนาะครับเนาะ
ผู้ขาก็เสี่ยงได้เลขนำเขาอยู่ดอกให้มันมานเด้อสาธุคันผู้ขาสมหวังก็สิกลับมากราบไหว้
บอก ท้าวเวสสุวรรณโนในเทื่อหน้า
แล้วก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนที่รับชมจิตอธิษฐาน
ตั้ง พรใดที่เลิศๆที่ประเสริฐ
ให้กลับไปสู่พี่น้องเด้อสาธุ
ในส่วนของทางนี้ก็จะเป็นสถานที่จำหน่ายวัตถุมงคลเดี๋ยวจะพาหมู่เจ้าเลาะอีกจักหน่อยเดี๋ยวก็จะพาเมื่อบ้านแล้วเนาะไปหาทางออกกันส่วนทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางเพิ่นยังคงมีพระพุทธรูปเทพต่างๆให้กราบไหว้บูชากับผู้ขาก็ขอให้ผู้ขาได้กลับมาในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้อีกเทื่อ
เนาะ ออก ก่อน สา
ธุปะเมือกันครับระหว่างเดินทางกลับความหิวก็บังเกิดกินข้าวร้านข้างทางร้านร่มไม้ริมนาว่าซั่นครับสิพาไปเบิ่งบรรยากาศในร้านว่าสิเป็นจั่งใดบรรยากาศคือดีแฮงมีทุ่งนารอบๆข้าวกำลังงามสะออนเขาเจ้าหว่านได้ดีคักกลับเข้ามาในร้านหาหม้องนั่งบัดนี้นี่ก็จะเป็นช่วงพักกลางวันก็จะมีลูกค้าทยอยเข้ามาเรื่อยๆก็จะเป็นลูกค้าสาวแหล่บ้านนามาจากนาแล้วก็มาพ้อนาตั้งหลวงตั้งไกลก็พาหลามานานี่ก็จะเป็นเมนูของทางร้านเพิ่นก็จะเป็นเมนูอาหารทั่วๆไปนี่แหละครับท้าวโยเพิ่นก็เปิดตั้งโดนสรุปแล้วได้อิหยังมาเบิ่งกันครับคือน่าสิเป็นแกงส้มหม้อไฟไฟก็ลุกรวบๆอยู่เป็นตาฮ้อนดีเนาะคือเห็นมีแต่บักเขือมีกุ้งมีกั้งหยังแหน่บ่หรือว่ากุ้งลอยน้ำอยู่ต้องมุดลงไปกินบ่หรือจั่งใดส่วนอีกเมนูก็จะเป็นยำแซลมอนเสิร์ฟก็ถามว่าล้าไหมก็ตอบว่าล้าล่ะเนาะเมื่อยเนาะเดินทางไกลไดแท้เพิ่นถามว่าใส่ปลาร้าบ่โอ้ยเนาะนี่ก็อีกหนึ่งเมนูต้มยำปลาหมึกน้ำใสบ่หรือจั่งใดมากันหลายคนเลยบ่ฮู้จักเมนูหยังเป็นหยังต่างคนต่างสั่งมาตั้งหลวงตั้งไกลท้าวโยเนาะก็สั่งผัดกะเพราหมูสับว่าซั่นนี่ก็ตบท้ายด้วยข้าวผัดปูสั่งมากินนำกับข้าวสีเหลืองอุ้ยหุ้ยเป็นตาแซ่บอยู่เดะล่ะเอาตัดมาที่ภาพ
ครับ มันเนาะ เขา นี่ มา ครับ นี่ เด็ก ไปนะ แต่บัด โอ้ นี่ก็ เขา
after บัดนี้สภาพก็อย่างที่เห็นหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์ละบัดนี้ต่างคนต่างหิวกะจ้วงไผจ้วงมันล่ะเนาะกินข้าวอิ่มแล้วก็หาขนมหวานกินตัวบาดนี่ก็จะเป็นพวกเค้กเบเกอรี่ต่างๆเนาะครับโอ้เป็นตาแซ่บเป็นตานัวหน่อยหนามึนก็มากวนหน้ากล้องแล้วมีแต่แนวเป็นตาแซ่บสิอดใจไหวบ่นี่อดเอากินหลายมันสิตุ้ยอิ่มหนำสำราญแล้วก็พากันเดินทางกลับบ้านเมื่อบ้านเมื่อซองบาทอิ่มหลายก็พากันย่างบ่ออกฮอยผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะครับแวะร้านนี้ร้านร่มไม้ริมนาพุทธมณฑลสายห้าเมือบ้านบัดนี้พ้อกันอีสานบ้านเฮา
เด็ก เบิ่ง อ้าว พูด พุทธ อ้าว พาแวะเที่ยวเขาใหญ่กันเนาะครับ อันนี้เป็นทางผ่านนะครับ เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ แวะเที่ยวก่อนกลับบ้านเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วง low season นักท่องเที่ยวก็อาจสิบ่หลายปานใดเนาะครับ แต่ก็ดีบ่แย่งกันกินบ่แย่งกันเที่ยวเนาะครับ ก็สว่างสว่างไปมาสะดวกนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับ น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่เนาะครับ บ้านท่าช้าง ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเนาะครับ เป็นบรรยากาศน้ำก็ใสสะอาดเนาะครับ ผู้คนก็มาเที่ยวหลายอยู่นะครับ แล้วเขาเจ้าก็พากันพายเรือคายักเนาะครับ บรรยากาศแห่งใหม่ก็ลมเย็นช่วยๆอยู่ครับ จั่งสีน้ำพู้นนะครับ เป็นตาเล่นคือจั่งหยังนี้เนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาเนาะครับ เขาเจ้าก็พากันนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เป็นทางผ่าน ก็สามารถแวะมาเที่ยวมาชมกันได้เนาะครับเนาะ จั่งสีน้ำในเด็กน้อยก็มักคักปานหยังล่ะครับพู้น พากันเล่นตูมตามตูมตาม น้ำก็สีฟ้าใสว่าซั้นครับ ใต้ร่มไม้นะครับ เขาเจ้าก็เอาสาดมาปูนอนพักผ่อนเนาะครับ รอลูกรอหลานรอเด็กน้อยเล่นน้ำเนาะครับ
เบิ่งสาวเหียนสาวเหียนเล่นน้ำตุ้มตามไหมสายสนุกไหมม่วนบ่อืมอยากขึ้นวะป้าขึ้นถอดแล้วอยู่นี่บ่ไหมอืมพุ่นน่ะเพิ่นถูกใจคักเนาะครับโดนๆสิได้มาเที่ยวเนาะครับ โยกับขาไปทางพุ่นเลยนี่
ก็สิม่วนของเขาล่ะครับ บ่อยากขึ้นเลย เด็กน้อยก็เล่นกัน บ่อยากพากันขึ้นนะครับ จั่งว่าล่ะ น้ำกับเด็กน้อยเนาะ ถูกกันปานหยังล่ะ อืม ครับ อันนี้เฒ่ายายเพิ่นก็พากันนั่งเบิ่งหลานเล่นเนาะครับ บ่ได้เอาผ้ามาเปลี่ยน
ไม่ไม่
ตัวใหญ่มากเลย
ไหนจับได้บอแล้ว
เมื่อกี้มันใหญ่มากเลยนะ
ไหนจับได้บอ
เมื่อกี้มันตัวใหญ่ใหญ่
ไหนจับได้บอ ไม่จับได้บอน้ำใสแห้งครับโอ้ยน้ำมาใสว่าสั่นสิม่วนของนางแล้วนะครับน้ำใสครับครับ
นี่ขนาดเป็นช่วง low season นะครับ ถ้าเป็นช่วง high season คนสิหลายปานใดเนาะครับ เบิ่งบรรยากาศรวมๆนะครับ ภาพมุมกว้าง ก็เป็นตามาพักผ่อนหย่อนใจอยู่เดะครับ ผู้ใด อ่า ผ่านหรือว่าตั้งใจสิมาก็สามารถแวะชมแวะเที่ยวกันได้เนาะครับ ครับ บอกพิกัดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ น้ำผุดธรรมชาติเขาใหญ่นะครับ บ้านท่าช้างนะครับ ตำบลโมสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาเนาะครับ ครับก็สิได้เวลาเดินทางกลับกันแล้วเนาะครับ เอาเก็บภาพบรรยากาศทางต่างระดับนะครับ เอ็ม หก มาให้เบิ่งกันเนาะครับ บรรยากาศก็สวยงามครับ มีฮอดกังหันลมนะครับ ฟากฝั่งหนึ่งก็สิเป็นภูเขา อีกฟากฝั่งหนึ่งก็สิเป็น เอ่อ แม่น้ำเขื่อนลำตะคองเนาะครับ อันนี้ก็ทางก็สิยาวยาวนะครับ ยาวต้อง
หลายอยู่
เตรียมพร้อมนะครับว่าสิบ่เจ็บบ่ปวดห้องน้ำนะครับเพราะว่าระยะทางค่อนข้างยาวครับ
เก่งเนาะ
เบิ่งมาฮอดหม้องนี้พี่น้องว่าคือเมืองนอกเมืองนาเขาบ่ครับ
ปานเมืองนอกเนาะนี่
ก็เฮ็ดดีอยู่นะครับ สวยงามเบิ่งแหน่ อันนี้ก็ระยะทางก็ไกลประมาณหนึ่งนะครับตรงนี้
คือเมืองนอกเมืองนา
ก็บ่รู้ว่าเจ้าเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังนะครับ แต่ว่าก็ไปเบิ่งมามันสวยมันงามคือจั่งเมืองนอกเขานี่แหมครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดทดลองใช้อยู่เนาะครับ บ่รู้ว่าเขาเจ้าสิเริ่มเก็บค่าบริการผ่านทางยามใดเนาะครับ นี่ก็คือภาพอันสวยงามนะครับ
คือเอาบรรยากาศนี่
ยิ่งเป็นยามแลงเนาะครับ ยิ่งตะเว็นสิตกดินนะครับ ภาพบรรยากาศก็สิสวยงามกว่านี้เนาะครับ ถึงแล้วเนาะครับวัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณตั้งอยู่ตำบลกุดพิมายอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาเป็นวัดชื่อดังของโคราชบ้านเองในขณะที่หลวงพ่อคูณยังมีชีวิตอยู่วัดแห่งนี้สิมากมายค่าตาไปด้วยผู้คนหลังจากที่ท่านมรณภาพไปแล้วคนอาจสิบางตาลงไปบางพอสมควรยังมีลูกศิษย์ลูกหานักท่องเที่ยวเวียนเข้ามาอย่างบ่ขาดสายบ่แม่นคนโคราชแต่ก็อยากมาเห็นจักครั้งจิมาฮอดจอดถึงก็ทุลักทุเลพอสมควรอาจสิด้วยสิ้นซาตาเฮ็ดให้เฮาได้มาพบพ้อจังบุญจังคุณอยู่เนาะครับด้วยความที่ว่าวัดแห่งนี้โด่งดังมายาวนานที่ศึกษามาสร้างขึ้นตั้งแต่ปี
ซึ่ง วัด แต่ ผู้ แต่ก็ แวะ เอง กว่า แต่ เป็น จาก
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกราวๆเจ็ดสิบเอ็ดปีถือว่ายาวนานแฮงมีการแต่งเติมเรื่อยๆจนมาฮอดซุมื้อนี้แล้วก็สิมีสถาปัตยกรรมที่งดงามแฮงหลวงพ่อคูณเราเป็นพระเกจิชื่อดังเป็นหัวใจหลักของชาวโคราชเราสิมีทั้งคำสอนคุณงามความดีที่ฝากไว้ให้ลูกให้หลานแล้วก็มีชื่อเสียงมาโดยตลอดตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มาจำความได้เฮาก็ได้ยินชื่อหลวงพ่อคูณแล้วภายในวัดแห่งนี้คันไผมีโอกาสได้เข้ามากราบไหว้จุดแรกที่เฮาสิพบพ้อก็คือพระวิหารเทพวิทยาคมเป็นสถาปัตยกรรมรูปปั้นช้างขนาดใหญ่ความงดงามตระการตาของผู้คนที่เข้ามากราบไหว้ซึ่งวัดนี้มีความแตกต่างจากวัดอื่นเป็นอย่างมากบ่เห็นลวดลายต่างๆภายในวัดบริเวณรอบนอกก็สิมีรูปปั้นต่างๆ
หก สิ ซึ่ง จุด มี ซึ่ง จิบ ที่
มีความงดงามและก็ประณีตแฮงบ่ฮู้สิอธิบายความงดงามแบบใดคันมีโอกาสก็ลองมาสักครั้งเนาะครับฝาผนังก็สิออกแนวจัดนิทรรศการรูปถ่ายหลวงพ่อคูณจำนวนมากมายหลายอิริยาบถให้เฮาได้เบิ่งได้แยงได้ระลึกถึงคำสอนคุณงามความดีที่เราฝากเอาไว้เนาะครับภายรอบนอกก็สิมีความงดงามที่แตกต่างจากวัดอื่นโดยที่เราบ่เคยได้พบเห็นภายนอกตัววิหารก็สิมีแม่น้ำล้อมรอบสังเกตจากรูปปั้นจะมีความงดงามแบบแตกต่างที่ลงโตย่างรอบจอบแนมเบิ่งมุมใดก็มีแต่ความสบายตาสบายใจเป็นวัดที่ได้มาแล้วบ่รู้สึกเบื่อสามารถย่างเบิ่งแยงได้ทุกซอกทุกมุมบรรยากาศรอบนอกก็จะมีความเย็นสดชื่นอาจสิด้วยส่วนหนึ่งมื้อเฮามาแดดบ่ออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยบ่ฮ้อนสามารถย่างรอบวัดได้ทั่วถึงรูปปั้นแต่ละอย่างของเพิ่นเนาะลงสีลงหยังได้ถูกต้องก็เป็นจังบุญตาที่ได้มาพบเห็นเนาะกว่าสิได้มาฮอดก็เจออุปสรรคหลายอย่างหลายแนวเทิงเจอฝนตกหนักระหว่างทางเทิงถนนกำลังก่อสร้างฮอดก็เหลือแค่ชั่วโมงเดียวที่เพิ่นสิปิดเวลาทำการก็เลยได้พากันย่างเบิ่งแบบฟ้าวๆเนาะครับมายากแต่ว่ามาฮอดแล้วคุ้มค่าต่อการเดินทางมาอีหลีสิ่งที่แอดประทับใจก็คือความงามที่บ่เหมือนวัดใดเลยยังอยากมีเวลาได้อยู่เบิ่งอีกดนๆคันมีโอกาสก็อยากกลับมากราบไหว้อีกจักครั้งพากันย่างรอบๆวิหารแล้วเนาะครับก็สิพากันลงชั้นใต้ดินสังเกตเห็นได้ว่าก็สิมีแสงสีตระการตาเป็นมิติใหม่จากวัดอื่นๆทั่วๆไปชั้นใต้ดินนี่เสมือนอยู่ในท้องน้ำใต้โลกบาดาลซึ่งมีชื่อว่าเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงบ่งบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์และก็มีความงดงามหลายแห่งมาฮอดแล้วก็ต้องมีการเก็บภาพเป็นที่ระลึกเนาะครับว่าครั้งหนึ่งในชีวิตได้เคยมาแล้วลืมบอกไปว่าความหมายของเพชรเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงประกอบไปด้วยชื่อความหมายมงคลจากความเชื่อที่หลากหลายซึ่งได้แก่หนึ่งมังกรลูกแก้วสองพญานาคสามปลาอานนท์สี่จระเข้ห้าพญาเต่าหกปลามาน้ำเจ็ดปะการังแดงซึ่งความหมายก็ไปหาศึกษาเพิ่มเติมได้เนาะด้วยเวลาที่จำกัดนะครับก็เลยต้องเร่งรีบด้วยระยะทางที่ค่อนข้างไกลก็เลยต้องพากันฟ้าวกลับถ้ามีโอกาสสิกลับมากราบไหว้หลวงพ่อคูณอีกครั้งเนาะครับ